ขอแสดงความยินดีกับแมทภีรนีย์นะคะ ล่าสุดแฟนหนุ่มนอกวงการได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้วค่ะ โดยแมทได้โพสต์คลิปลง IG ของเธอนะคะ ในขณะที่แฟนหนุ่มเนี่ยมีการมอบช่อดอกไม้ให้ แต่หลังจากนั้นก็มีการหยิบแหวนเพชรขึ้นมาค่ะ แล้วก็ขอสาวแมทแต่งงาน และแน่นอนว่าเจ้าตัวก็กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่แฟนหนุ่มเนี่ยมาขอแต่งงาน เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกพร้อมกับมีเซอร์ไพรส์ว่าเธอได้แต่งงานด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกจับตามองเรื่องความรักมาโดยตลอด หลังจากที่เลิกลาคุณสงกรานต์ไป และนี่ก็คือสีหน้าของคนที่ดีใจนะคะ เจ้าสาวว่าที่เจ้าสาว นี่ค่ะ แหวนเพชรไม่ธรรมดา ซึ่งทางทั้งสองคนเนี่ยเขาได้มีการจัดทริปไปเที่ยวกันนะคะ เป็นครอบครัวของคุณแมทก็คืออบอุ่นมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือผู้ใหญ่ก็รับรู้ในการที่ทั้งสองคนศึกษาดูใจนี่นะคะ เพื่อนๆคนสนิทต่างๆ โดยคุณตาลนะคะ เจ้าของภาพเนี่ยเขาได้ลงโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วเขาก็พูดว่าแบบเขาก็รู้สึกดีใจที่ทั้งสองคนนี้ให้เขาเข้าไปอยู่ในโมเมนต์สำคัญแบบนี้ด้วยนะ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ เพราะว่าคุณแมทเนี่ยเขาก็คือเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเทกับความรักแหละ เดี๋ยวรอกลับมาจากนอร์เวย์ก่อนดูซิว่าจะตอบคำถามหรือว่ามีงานอีเวนต์ยังไงบ้าง เชื่อว่าหลายคนอยากรู้ค่ะว่าทั้งคู่ไปพบรักกันยังไง และจะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ